นิทานก้อม พ่อใหญ่แก้เคราะห์ พ่อใหญ่เปียว มีควายหลาย ไปเลี้ยงควายซุมื้อ กับเด็กน้อยผู้สาว พ่อใหญ่เปียวก็ไสหัวซะแล้วเด็กน้อยผู้สาว เด็กน้อยผู้สาวก็ขี่ควาย บางมื้อก็ตดใส่หลังควายแหน่ พ่อใหญ่ก็อยากแก้เคราะห์ให้เด็กน้อยซะแล้ว บัดนี้ก็ไสหัวซะแล้ว ก็เอิ้นเด็กน้อยเข้ามาถาม ว่า อีนาง อีนาง มึงตอนมึงขี่ควายนี่ มึงได้ตดใส่หลังควายแม่นบ่ คันตดใส่หลังควายโบราณเขาถือเด้ มันต้องแก้เคราะห์ คิดวางแผนได้จั่งซั้นแล้ว เลยเอิ้นอีน้อยๆ มาหา
อีหล่า อีหล่า มานี่จักบาดดู
อิหยังพ่อใหญ่
เอ้า เป็นสาวเป็นนางจั่งใด มึงก็ไปตดใส่หลังควายหลังงัว โบราณว่ามันบ่ดีตั๊วอีหล่า
เอาติ เฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อใหญ่
เอาจั่งซี้ พ่อใหญ่สิพาเจ้าไปเสียเคราะห์จักคราวหนึ่งเด้อ
ไปไปพ่อใหญ่
มันบ่แม่นแนวเด้อ
แม่นบ่
เออ ไป เดี๋ยวพ่อใหญ่สิพาไป ไป
ไปจั่งใด ไปหม่องใดพ่อใหญ่
เดี๋ยวพ่อใหญ่สิพาเจ้าไป
ว่าได้จั่งซั้นแล้ว พ่อใหญ่ก็จูงมืออีน้อยๆ เข้าไปแก้เคราะห์อยู่ในป่าละเมาะ บ่ได้ไปหาเก็บเห็ดเผาะเด้ แต่ว่าจักไปเฮ็ดจั่งใดแก้เคราะห์กันกับอีน้อยๆ ในป่า ได้แก้เคราะห์แล้วก็สำบายใจแล้วผู้เฒ่า อีน้อยๆ ถืกแก้เคราะห์ผัดหยามบัดนี้ มาหาพ่อใหญ่อีกซั้นแล้ว
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ มีหยัง ข่อยตดอีกแล้วแหม
ห่วย เอาเนี่ยเดียวเนี่ย
เออ พาข่อยไปเสียเคราะห์ได้ไปหยัง
ห่วย
เอา ปาพ่อใหญ่ไปเสียเคราะห์เถาะ
ออกไปก็ไปซั่นนะ โอ้ยเนาะ
ไปอีกซะแล้วอีน้อยๆ บัดนี้ เพิ่นหยามหลาย ติดใจพ่อใหญ่แก้เคราะห์
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ข่อยตดอีกแล้ว พาข่อยไปแก้เคล็ดแหน่
แล้วแต่มึงสิตดสิขี้สิฮากใส่หลังควายเถาะ
ข่อยไปแก้เคล็ดแหน่
กูบ่ไหวแล้วอีหล่า มื้อหลังจั่งไป กูเมื่อยแล้ว เท่านี้ล่ะอีหล่า ไปไปไป
พ่อใหญ่
โอ้ย เอามื้อหน้าซะ โอ้ย กูบ่ไหวแล้ว มื้อหน้าซะ โอ้ย บ่ไหวแล้ว พ่อใหญ่ มื้อหน้าซะเสียงอีหล่า บ่ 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 พ่อใหญ่บ่ไหวแล้ว โอ้ย มื้อหน้าซะเปียง มื้อหน้าซะเปียง พ่อใหญ่บ่ไหว
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คันเฒ่าแล้วบ่มีแฮง ก็ให้อยู่เมาะๆ แมะๆ อย่าไปหาตั๋วเด็กน้อย เฒ่าแล้วก็ขอให้เจียมโต <laughs> เฮ้ย ถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณครับ